สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาทำงานอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะมาอวดของใหม่ด้วย วันนี้กิ๊กสั่งหมวกมาแล้วนะคะ หลายคนบอกให้กิ๊กสั่งหมวกมาเพื่อใส่เก็บผมตอนที่ทำงาน ตั้งแต่คลิปแรก ๆ เลยนะคะ กิ๊กก็สั่งมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนที่สั่งเนี่ยมันก็ใช้เวลาในการส่งนะคะ ก็เลยรอนานนิดนึง แต่ว่าวันนี้มาถึงแล้วนะคะ ก็เนี่ยนะคะมาแล้วค่ะหมวกของเราสั่งมาทั้งหมด 4 ใบนะคะ เพิ่งจะถึง เดี๋ยวกิ๊กจะมาใส่ให้ดูวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะไปขายของที่อพาร์ตเมนต์ แล้วก็จะใส่หมวกนี้ดูว่าวันนี้มันจะร้อนเกินไปไหม เอาไหม <laughs> You wanna try?
I'm okay. You want me to try it on?
I wonder how it would look.
I won't wear it, but I'll try it on just to see how I look. I look like the guy who runs the train.
เหมือนคนขับรถไฟ ใส่แล้วเหมือนคนขับรถไฟ
Can I put it on backwards?
Yeah, that kind of look good. That actually looks good.
Who knows? Maybe I'll wear it. Like that, huh?
Yeah.
Do I look younger?
Yeah.
Nong Tyler?
Yeah, you look younger than me.
I look younger than you?
Because when I wear this, I look old. But it doesn't matter about how I look, huh?
Pepperoni sausage is gonna be 8.48 for you.
Thank you. Alright, you have to use YouTube. You have to make noise when it's ready. Thank you.
ตอนนี้ก็เริ่ม slow แล้วนะคะทุกคน ขออนุญาตออกมาถ่ายข้างนอกนิดนึง เพราะว่าข้างในร้อนมาก แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่กิ๊กเจอก็คือ iPhone เครื่องที่กิ๊กใช้ถ่ายเนี่ยมันแบบว่าอุณหภูมิสูงนะคะ มันก็ไม่ให้กิ๊กถ่ายประมาณ2รอบต้องเอาเข้าตู้เย็น2รอบเลย เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ตอนนี้เริ่มจะหายร้อนแล้ว เพราะว่าแดดเริ่มจะไปแล้วนะคะ ใกล้จะเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะออกมาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูหน้างานว่าเรามาขายที่ไหนนะคะ ก็วันนี้เรามาขายที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็จะเห็นรถจอดอยู่เต็มเลย เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่มากค่ะ เรามาจอดอยู่ตรงหน้าออฟฟิศเลยนะคะ อพาร์ตเมนต์ที่นี่มีชื่อว่า Edgewater นะคะ หรือว่าริมแม่น้ำอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาจะมีแม่น้ำอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นแม่น้ำที่สะอาด แล้วก็มีคนลงไปเล่นน้ำ มีสัตว์ลงไปว่ายน้ำอะไรมากมายนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ไกลมาก ถ้าไม่มีลูกค้าเดี๋ยวกิ๊กจะเดินไปให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน อิจฉาจริงๆ คนที่ได้เล่นน้ำในวันนี้เนี่ย เพราะว่าร้อนมากเลย ตรงนี้เนี่ยก็เป็นบริเวณที่เขาแบบนั่งเล่นนะคะ ก็มีที่ปิ้งบาร์บีคิวให้ด้วย มาปาร์ตี้สังสรรค์กันได้ที่นี่เลย อยากลงไปเล่นน้ำมากเลยทุกคน กิ๊กอาจจะยังไม่ได้บอกทุกคนนะคะ ว่าสถานที่ที่เรามาขายพิซซ่าในวันนี้เนี่ย เคยเป็นที่ที่ไทเลอร์กับคุณพ่อแล้วก็พี่ชายเคยอยู่มาก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะซื้อบ้านเขาก็มาดูลาดเลาที่นี่ แล้วก็เช่าที่พักอยู่ประมาณ 6 เดือนนะคะ แล้วค่อยซื้อบ้าน ก็เลยมีโอกาสได้มาพูดคุยกับทางออฟฟิศเขานะคะ ขอมาจอด เขาก็เลยด้วยความที่รู้จักไทเลอร์ เราก็เลยได้มาจอดเป็นคันแรกนะคะ อ๋อ นอกจากจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆแล้ว วันนี้กิ๊กก็จะมาตอบคำถามหนึ่งคำถามด้วยนะคะ ที่มีคนถามมาว่าทำไมกิ๊กกับไทเลอร์ถึงไม่จ้างคนช่วย หรือว่าจ้างผู้ช่วยนะคะ ทำไมถึงทำกันแค่2คนไม่เหนื่อยหรออะไรอย่างนี้ ก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากๆ แต่ว่า ที่ไม่จ้างผู้ช่วยเพราะว่า food truck ของกิ๊กเนี่ยมีขนาดคับแคบเล็กมาก แล้วไทเลอร์ต้องใช้ space เยอะมากในการทำพิซซ่านะคะ เขาก็จะมีแบบไม้ยาวๆในการที่แบบว่าเอาพิซซ่าเข้าไปข้างในดึงพิซซ่าออกมาเนาะ ซึ่งกิ๊กเนี่ยชินแล้วนะคะ จนแบบรู้จังหวะที่จะต้องเดินหลบ ต้องเดินหลบก้มหลบอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่ามีคนที่3เนี่ยมันก็จะต้องลำบากกว่าเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีสาขาที่2หรือว่ามีร้านอาหารเนี่ยกิ๊กจ้างคนแน่นอนค่ะ <laughs> นั่นก็คือการสำรวจหน้างานของเราวันนี้นะคะ ทุกคนกิ๊กมาให้ดูแบบบรรยากาศรอบๆเนาะแล้วก็เลยอย่างหนึ่งหลายคนอยากรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยขายดีหรือเปล่านะคะ ก่อนจบคลิปก็ให้บอกด้วยว่าขายดีไหมเนาะก็กิ๊กเข้าใจนะคะ หลายคนคงจะลุ้น วันนี้เนี่ยเดี๋ยวกิ๊กขอไปดูก่อนนะคะ ว่าเราขายได้เท่าไหร่ วันนี้ก็ถือว่าไม่ยุ่งมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าแบบขายไม่ดีเนาะ486 นะคะ วันนี้ขายได้ 486 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเทียบกับครั้งแรกที่มาเนี่ยก็ยังถือว่าได้น้อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่กิ๊กเคยบอกไปในคลิปก่อนๆ การที่มาขายในอพาร์ตเมนต์แบบนี้เนี่ย คนเขาจะเริ่มแบบแผ่วไปนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเริ่มเอา food truck มาหลายๆคันหลายๆคัน คนเขาก็จะเริ่มแบบเลือกแบบฉันจะรอกินอาหารเกาหลี ฉันจะรอกินอาหารไทย ฉันจะรอกินพิซซ่า ก็เลยทำให้แบบยอดขายตกลงมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันตกลงไปจนแบบสุดๆแล้วเนี่ยก็จะไม่มี food truck มาแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นก็จะเว้นช่วงไประยะหนึ่งก็เอา food truck มาอีก แล้วก็จะเริ่มบูมขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งแอนโซนพิซซ่าเป็นคันแรกที่มาวันที่เรามาแรกๆเนี่ยเราทำเงินได้ 1,000 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ 30,000 บาทเลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ได้ 486 ดอลลาร์นะ เดี๋ยวก็ไปคิดคำนวณเอาเองคูณ 30 เป็นเงินไทยนะคะสำหรับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่ารู้สึกยังไงหลังจากที่ใส่หมวกในการทำงานนะคะ วันนี้วันแรกก็หมวกที่สั่งมาวันนี้รู้สึกว่าดีมากๆเลย มันเก็บผมได้ดีนะคะ อาจจะมีเล็ดลอดออกมาให้เห็นบ้างนะคะ ทุกคนเพราะว่ากิ๊กลูกผมเยอะจริงๆ แต่ว่ามันเก็บได้เยอะ มันก็ไม่รู้สึกแบบรำคาญตรงที่คออีกแล้วนะคะ แล้วก็มั่นใจดูสะอาดสะอ้านขึ้นเนาะขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มากิ๊กก็จะเริ่มปรับตัวตามคำแนะนำของทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกิ๊กจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าทำไมถึงไม่ใส่แมสนะคะ แล้วก็เรื่องถุงมือ ถุงมือเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องใส่นะคะ ถุงมือก็คือบางครั้งเนี่ยเราจะต้องใส่เวลาที่เราตัดพิซซ่าให้ลูกค้า แต่ก่อนที่พิซซ่าจะเข้าเตาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือนะคะ ก็นี่เป็นคำพูดของ Health Inspector นะคะ บอกว่าถุงมือเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ถ้าพิซซ่าจะต้องเอาเข้าไปฆ่าเชื้อในเตานะคะ ก็หลายคนอาจจะเข้าใจแล้วแหละเนาะส่วนเรื่องหน้ากากนะคะ ก็ปกติเนี่ยต้องใส่ตอนที่โควิดมาแรกๆนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนเริ่มจะมีวัคซีนกันหมดแล้ว ก็เลยยกเลิกกฎหมายใส่แมสแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกวอลมาร์ทหรือว่าห้างสรรพสินค้าก็ไม่จำเป็นต้องใส่แมสอีกต่อไป แต่ว่ายังคงต้องใส่บ้างในบางครั้งที่เห็นกิ๊กใส่เนี่ยที่ใส่เพราะว่ามันเป็นละอองแป้งนะคะละอองแป้งที่มันฟุ้งกระจายอยู่มันก็อันตรายแล้วก็ต้องใส่บ้าง ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กิ๊กนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็ Kik's got a surprise at home, and she doesn't know about it.
What?
Okay.
It's got battery. You could do it like. Oh, I knew it.
Ooh.
ต่อไปนี้ทุกคนจะไม่ต้องดูกล้องสั่นของกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ไทเลอร์ซื้อนี่มาให้เซอร์ไพรส์เป็นที่ขาตั้งกล้องแล้วก็แบบที่ถือกล้องด้วย เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปของกิ๊กนะคะว่าจะคุณภาพดีขึ้นแค่ไหน
ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ เท่าไหร่
พูดไม่ได้
ทำไมพูดไม่ได้?